ฮัลโหลสวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง Atlas นะคะ ก่อนอื่นเลยนะคะนั่นก็ต้องขออนุญาตนะคะ เป็นตัวกลางในการสื่อสารนะคะ ระหว่างตัวคุณและก็สิ่งศักดิ์สิทธิ์เนาะ โอเคค่ะ พลังงานนะคะ เป็นพลังงานมวลรวมของโลกนะคะ ที่ถูกส่งขึ้นไปหาสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ ฉะนั้นแล้วเนี่ยก็ขอให้คุณตั้งสติให้ดีนะคะ ตัวพลังงานตรงนี้นะคะนั่นก็ขออ่าน คำทำนายโดยที่ไม่มีตัวตนของนั้นคำวิพากษ์วิจารณ์หรือการตัดสินใดๆของนั้นเข้ามาเกี่ยวข้องใดๆทั้งสิ้นนะคะ โอเค เดี๋ยวเรามาเริ่มกันนะคะว่าไพ่ Four of Cups Reverse นะคะ ต้องการจะสื่อสารอะไรกับคุณ เนาะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ ต้องการที่จะบอกกับคุณว่า ทุกสิ่งทุกอย่างนะคะ ไม่ได้เป็นไปในรูปแบบที่คุณคิดจินตนาการเสมอไป ฉะนั้นแล้วนะคะ ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นก็แล้วแต่ ขอให้คุณโฟกัสกับสิ่งที่คุณทำอยู่และขอให้คุณโฟกัสกับปัจจุบัน ให้ได้มากที่สุด ทำปัจจุบันให้ดีที่สุดค่ะ อย่าคิดเองเออเองนะคะว่า เออเขาทำแบบนี้ เขาหมายความแบบนี้แน่นอน เขาทำแบบนี้เขาต้องโกรธ เขาต้องเกลียด เขาต้องไม่ชอบเรา เขา เขาโน่นนี่นั่นแน่นอนนะคะ ทุกสิ่งทุกอย่างนะคะ มันไม่ได้เป็นไปอย่างที่คุณคิดเสมอไป ทุกคนมีเหตุผลและการกระทำเป็นของตัวเอง นะ ฉะนั้นแล้วอะค่ะ เปิดใจพูดคุยกันปราศจากอคติต่อกันนะคะ เป็นสิ่งที่ดีที่สุด ในการแก้ไขปัญหาในครั้งนี้อะ เพราะบางครั้งบางทีอะค่ะ คนหลายๆคนนะคะ ทำอะไรหลายๆอย่างที่เป็นสิ่งเดียวกันหรือเหมือนกันอะ ในเหตุผลในรูปแบบที่แตกต่างกันออกไป คำว่ารักของคนบางคนนะคะ กับคำว่ารักของคุณน่ะอาจจะแตกต่างกัน คำว่ารักของคุณอาจจะหมายความว่าเป็นการที่แบบได้ได้อยู่ด้วยกันน่ะก็รู้สึกว่ารักแล้ว แต่กับ อีกคนนึงอะค่ะ หรือกับคนของคุณนะคะ เขาอาจจะมองว่าความรักก็คือการดูแลเอาใจใส่ ดูแลเอาใจใส่ด้วยเงิน นะคะ แล้วก็ทำให้สุขสบายที่สุด นะคะ นั่นคือความรักที่แท้จริง นั่นคือการแสดงออกของความรักที่แท้จริง แล้วคุณสองคนถูกจับมาอยู่รวมกันนะคะ มันต่างกันถูกไหมคะ แล้วการกระทำความรักเหมือนกันถูกไหมคะ ฉะนั้นแล้วเนี่ยการแสดงออกของเขาอ่ะมันถึงไม่เหมือนกันนะคะ หรือถ้าเกิดการแสดงออกของเขาเป็นสิ่งเดียวกัน เหมือนกันเพื่อจุดประสงค์ เหมือนกันอะ แต่ คำพูดของเขาอาจจะแตกต่างกันออกไปก็ได้อะเพราะฉะนั้นแล้วอะค่ะบนโลกใบนี้มันมีอะไรมากมายที่แบบหลากหลายมากๆ มันไม่ได้มีแค่ด้านบวกด้านลบ แต่มันก็มีตรงกลางด้วยเหมือนกันนะคะ อะไรอะไรก็เกิดขึ้นได้บนโลกใบนี้อะ ฉะนั้นแล้วอะค่ะ อย่าเพิ่งจินตนาการหรืออย่าเพิ่งใช้ อารมณ์ความรู้สึกของตัวเองตัดสินเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น หรือตัดสินผู้คนที่ผ่านเข้ามาในชีวิตนะคะ เพราะ มันไม่ได้เป็นอย่างที่คุณคิดเสมอไปนะคะโอเคค่ะสำหรับวันนี้นะคะ ก็ขอขอบคุณทุกไลค์ คอมเมนต์ Subscribe แล้วก็ทุก thanks มากๆเลยนะคะขอบคุณขอบคุณนะคะสำหรับวันนี้นะคะแนนก็ขอลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่นะคะบ๊ายบาย